คือเราไม่สามารถที่จะ sell ในระยะยาวตรงนี้ได้ครับ เพราะว่าราคามันขึ้นแรงขนาดนี้ แล้วมันไม่ได้เคลียร์ Open Price เลย
กี่ครั้งแล้วครับ ที่เราเทรด sell หรือกด buy แล้วราคาไม่ไปตามที่เราคิดเลย วิดีโอนี้จะมาอธิบายนะครับ เทคนิคง่ายๆ price action simple simple เลยที่ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้นะครับ เพื่อที่จะไปปูพื้นใน fundamental analysis ของเรา แล้วก็เพิ่มเติม technical analysis เข้าไปด้วย เทคนิคนี้จะเกี่ยวข้องกับ price action และมันมีชื่อว่า E B P นั่นเอง Engulfing Bar Price นะครับ จะมีการอธิบาย step by step เลยนะครับว่าเราเข้าออเดอร์ยังไง เราใช้โมเดลอะไร เราวิเคราะห์กราฟในทองคำในตัวอย่างยังไง แล้วอย่าลืมนะครับ เดือนหน้าเราจะมีการจัดสัมมนาอยู่ที่กทมวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม พฤษภาคม ผมกับทีมงานจะมีเวิร์กช็อปเตรียมพร้อมให้สำหรับทุกคนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการเทรด Orderflow เราใช้โปรแกรมยังไง เราเทรดมองรายใหญ่ยังไง Limit Order ในทองคำเรามองกันยังไงแล้วมาเจอกันสัมมนาที่ประเทศไทยนะครับ
มันจะมาแล้วมันจะมาแล้ว
เจอกันครับ เข้าไปดูวิดีโอกันเลย
เทคนิควันนี้เทคนิค E B P นะครับ เอาไว้ใช้ใน time frame สูงนะครับ ตอนที่เราเทรด swing trade ครับเหมาะสมมากที่สุดเลย ไอเดียของเราคือถ้าเราเปิดอยู่ใน time frame สี่ ชั่วโมง candlestick เราจะเห็นว่าราคา high อยู่ตรงนี้ แล้วราคา low ของราคาเปิด สี่ ชั่วโมงอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วแท่งเทียนต่อไปนะครับ จะต้องปิดอยู่ข้างล่าง open price ของราคา สี่ ชั่วโมงนะครับ นี่คือเงื่อนไขนะครับ แล้วเราจะต้องเคลียร์ข้างบน high ของเขา สี่ ชั่วโมง ให้ได้เรียบร้อยก่อน ก่อนที่ราคาจะลงได้ครับ ตัวอย่างนะครับ ก่อนที่ราคาจะลงนะครับ ราคาจะต้องขึ้นไปก่อนเพื่อที่จะไปปิด high ของราคาเปิด สี่ ชั่วโมงตรงนี้ แล้วก็ลงมาอย่างน้อยปิดอยู่ใต้ open price ครับ เราสามารถ sell ตรงนี้ได้ แล้วพฤติกรรมของราคา ส่วนมากก็จะกลายเป็น bearish momentum ขาขึ้นนะครับ ราคาจะต้องลงมาเคลียร์ low ข้างล่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ขึ้นไปปิดอย่างน้อยอยู่เหนือ open price ของขาลงเมื่อกี้นั่นเองเอาหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ดูครับอ่าถ้าเขาเคลียร์ low ได้แล้ว แล้วเขา engulf open price ของราคาตรงนี้ได้นะครับนะครับ ราคาจะขึ้นไปสวยมากๆ นี่คือ trade setup นะครับที่เราสามารถ buy ได้ เรามาดูตัวอย่างใน time frame สี่ ชั่วโมงด้วยกันนะครับ เรามี time frame สี่ ชั่วโมงตรงนี้ แล้วก็ สี่ ชั่วโมงนะครับ entry ของเรานะครับ ทุกๆ หนึ่ง ชั่วโมงเนาะ ราคาลงมา หนึ่ง ชั่วโมงตรงนี้นะครับ เคลียร์ low ก่อน แล้วก็ หนึ่ง ชั่วโมงต่อไปอาจจะขึ้นไปไม่ปิดราคาเปิดตรงนี้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ให้เขาขึ้นไปปิดอย่างน้อยราคา open price ตรงนี้ แล้วเราก็สามารถ buy ขึ้นไปได้นะครับ นี่คือจุดที่เราจะต้องเช็ค แล้วก็จุด สอง จุดนี้นะครับ ภายใน สี่ ชั่วโมง ราคาอาจจะมีการย่อนะครับเนาะทุก ๆ หนึ่ง ชั่วโมง อาจจะขึ้นไปเก็บ Open Price ไม่ได้สำเร็จเลยนะ เพราะฉะนั้นรอ สี่ ชั่วโมง แท่งเทียน สี่ ชั่วโมงให้ดีนะครับ จุดนี้เป็นจุดสำคัญมาก จุด low จุด high นะครับ จุด highest price ตรงนี้เนาะ ตอนที่ราคาจะลงตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ low สุดท้าย เราไปดู ในกราฟจริงด้วยกันครับ ดู setup ของทองคำนะครับใน time frame สี่ ชั่วโมงผมจะพาไปดูนะครับ เอาละนี่คือ swing low swing high ของเรานะครับ เราจะโฟกัสโซนนี้นะครับ เราวัดเข้าไปครับ เอาซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะ ก่อนที่ราคาจะขึ้นได้ถูกไหมครับ เราอยู่ในโซน Fibonacci ห้าสิบหก สิบเอ็ดจุดแปด ตรงนี้ เอฟ วี จี ของเราใน time frame สี่ ชั่วโมงตรงนี้พอดีเลย แล้วก็ demand zone ข้างล่างตรงนี้นะครับ ราคาไม่ได้หลุดลงมาถึง demand zone แต่เขา reverse อยู่ที่ เอฟ วี จี สี่ ชั่วโมงตรงนี้ ทีนี้ถ้าเราซูมเข้าไปดูครับ เราจะเห็นนะครับว่าราคามีการเก็บ liquidity ได้สำเร็จนะครับ ก่อนที่ราคาจะขึ้นไปเนาะ ราคาจะต้องเก็บ low สุดท้ายให้ได้ก่อนนะครับ low สุดท้ายของเราอยู่ตรงไหนครับ low สุดท้ายของเราคือแท่งเทียนนี้ แท่งเทียนตรงนี้นะครับ แล้วถามว่าโซนนี้มีการเก็บ low สุดท้ายได้หรือยัง ยังใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็ไม่เก็บ ตัวนี้ก็ไม่เก็บ แต่อ้านี่ไงนะครับนี่คือ sweep liquidity นะครับใน time frame สี่ ชั่วโมงนะครับที่เราสามารถเก็บ low สุดท้ายได้ low ตรงนี้เนาะอ่าแสดงว่าราคามีพฤติกรรมก็คือโซนเนี้ยจริงๆแล้วเรายัง buy ยังไม่ได้ เราต้องรอให้เทียนหางยาว สี่ ชั่วโมงตรงนี้ลงมาเก็บให้ได้เรียบร้อยก่อนนะครับ อาจจะเป็นช่วงของตอนข่าวพอดีด้วย พอเขาเคลียร์ low ได้แล้วใช่ไหมครับ แล้วเขาก็จะเปิดทางทีนี้ให้ราคาขึ้นไปได้นะครับ ดูพฤติกรรมดีๆครับ เราเคลียร์ low ได้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ตรงนี้เนาะ low ล่าสุดของเขาที่เป็น bearish momentum นะครับ ตรงนี้แหละครับคือ liquidity ที่รอเราอยู่ นี่ตรงนี้นะครับ เนาะ ตรงนี้ไงนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เคลียร์ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า แล้วเราสามารถปิดอยู่เหนือ low สุดท้ายก็คือ open price ของ low bearish candle ได้ไหม ได้ตรงนี้ใช่ไหมครับ แสดงว่าทุกอย่างเลยนะครับ ราคาพร้อมที่จะขึ้นถ้าราคาอยู่ข้างบนนี้ ถูกไหมครับ คืออยู่ข้างบนโซนนี้ แสดงว่าโซน สองหกศูนย์เก้า นี้นะครับ above ก็คือจะสวยมากถ้าเรา buy ขึ้นไป ทุกอย่างที่อยู่ข้างล่างนี้จะไม่ค่อย safe เท่าไหร่ นี่คือพฤติกรรมของการ buy นะครับ หลังจากที่ราคาสามารถเคลียร์ liquidity ข้างล่างนี้ได้ ถ้าไม่เคลียร์มันจะยากมากครับที่จะเรา buy ขึ้นไปแล้วเราก็แบบเหมือนกับเดาออเดอร์นะครับว่าเมื่อเดี๋ยวมันก็จะขึ้นเองนะครับเราก็กลับลงมาเคลียร์อีกนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเราเคลียร์ตรงนี้ได้แล้วใช่ไหมเราเคลียร์แท่งเทียนใหญ่ตรงนี้เกือบจะได้แล้วนะครับ ดูครับแท่งเทียนใหญ่ตรงนี้ อันนี้เราเคลียร์ได้แล้วใช่ไหมแล้วเราปิดอยู่เหนือแท่งเทียน bearish momentum ที่ลงมาอย่างแรงเลยตรงนี้นะครับนี่เราก็เคลียร์ได้เรียบร้อยแล้วเราก็ปิดอยู่ข้างบนนี้นะครับแสดงว่าออเดอร์ของเรานะครับพร้อมแล้วกับที่จะขึ้นไปต่อนะครับแล้วมันเป็น buy setup ที่สวยมากๆเลยตรงนี้นะครับดูครับนี่สิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับที่เราควรจะดูไว้ ทุกอย่างมันตรงกรอบมากเลยครับเราอยู่ในโซน discount เนาะก็คือเราโฟกัสนะครับถ้าเราจะเทรด price action ในโมเดลนี้นะครับเราโฟกัสดูว่าเราจะต้อง buy ขึ้นไปหลังจากที่ราคาหลุดลงมาอยู่ในโซน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลงมาแล้วนะครับอย่าไป buy อยู่ที่ราคาเหนืออยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับมันจะไม่ค่อย safe เท่าไหร่โซนนี้ผมคิดว่าเป็นโซนที่ safe ที่สุดเลยสำหรับการ buy ของทองคำนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ เดือนตุลาคมนะครับ แล้วเราก็ targeting buy setup ของเราได้นะครับ จะเห็นว่า stop loss ของเราจะอยู่ไม่ค่อยไกลครับ เราสามารถวาง stop loss ไว้ทัก หนึ่งพัน จุดก็ได้ครับด้วย แล้วก็ target ของเราอยู่ที่โซน swing high ตรงนี้นะครับ นี่โซน swing high อย่างน้อยตรงนี้ เพราะอะไรครับ เพราะว่าโซนนี้คือโซน A B C leg ของเรานะครับ เราจะเอาโซนนี้เป็นตัวช่วยครับ อ่า นะครับ แสดงว่าโซนนี้คือ อาร์ อาร์ ประมาณ หนึ่ง ต่อ หก นะครับ แต่ฟังดูแล้วมันเหมือนกับ over มาก ๆ เลยนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าเราเทรดอยู่ในระบบ swing trade นะครับ เราจะปล่อยออเดอร์ค่อนข้างยาวหน่อยครับใน setup ตัวนี้เนาะ เราจะก่อนมันจะถึง ที พี มันใช้เวลาประมาณสัปดาห์หนึ่งนะครับใน time frame สี่ ชั่วโมง แต่เราจะกินคำใหญ่มากอันนี้ setup กันต่อไป setup ตรงนี้นะครับ ผมได้mark ไว้นะว่าข้างบนนี้เป็น supply zone ข้างล่างนี้เป็นโซนที่เราน่าที่จะ take profit ได้ครับโซนกับ supply zone ของเราอยู่ที่นี่นะครับ เราจะโฟกัสดูครับว่าตอนที่ราคาเข้ามาใน supply zone ของเราโซนนี้นะครับ เราจะ sell ลงมาได้ยังไง time frame สี่ ชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับ ดูครับ ราคามีพฤติกรรมขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้เนาะ แล้วก็เข้ามาในโซน supply zone ของเรานะครับทำไมทำไมเราถึง sell ตรงนี้ไม่ได้ครับ เรา sell ตรงนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า price action ของเรามันไม่พร้อมตรงนี้ เห็นไหมครับว่ามันไม่มีการเคลียร์ออเดอร์ของ high ตรงนี้เลย ราคาไม่สามารถเคลียร์ออเดอร์ได้นะครับ จนกว่าเขาจะมีพฤติกรรมขึ้นมาแล้ว bearish candle จะต้อง confirm ก่อนใน สี่ ชั่วโมง มันจะ save ชีวิตคุณได้เยอะมากๆเลย ถ้าคุณรอให้ได้นะครับ คุณคิดว่า สี่ ชั่วโมงรอนานใช่ไหมนะครับ คุณลองเป็น swing trader ดูครับ คุณต้องอาจจะรอออเดอร์เป็นสัปดาห์ก็ได้ อาจจะไม่มี trade setup เลยก็มี เพราะฉะนั้นรอให้ได้ครับตรงนี้ high ตรงนี้จะต้องถูกทำลายก่อนถูกไหมครับ นี่แท่งเทียนนี้เราโฟกัสเนาะ high ตรงนี้ถูกทำลายได้แล้ว bearish candle ตรงนี้ครับ เห็นไหมเขาขึ้นมาเคลียร์เรียบร้อย แล้วก็ปิดอยู่ข้างล่างไหมครับ ปิดอยู่ข้างล่างได้สวยมากครับ แสดงว่าทุกอย่างเลยครับ ถ้าราคาอยู่ต่ำกว่านี้เนาะ อยู่ต่ำกว่าโซน สองเจ็ดศูนย์หก นี้ เราสามารถ sell ได้นะครับ อะไรที่อยู่ข้างบนนี้ไม่ safe ที่จะ sell ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราอยู่ใน supply zone supply zone คือโซน sell ของเรา เรารอ confirm model E B P ของเรานะครับ ให้มัน order ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ clear liquidity ได้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม ตรงนี้เป็น liquidity นะครับ เป็น liquidity ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปิดอยู่ที่ low ตรงนี้ด้วย นี่มันสวยมากๆเลยนะครับ ทีนี้แน่นอนครับว่าราคาน่าจะลงน่าจะขึ้นมาได้อีกนะครับ แต่เห็นไหมตอนเขาขึ้นมาตรงนี้ครับเขาไม่ได้ทะลุ high ตรงนี้ขึ้นไปนะครับเคลียร์ high แล้วเราเคลียร์ราคาเปิดตรงนี้ได้เรียบร้อยแล้ว แต่ราคาก็ยังไม่ลงนะครับ ราคายังขึ้นต่อนะครับ ทีนี้เรารอพฤติกรรมครับ ถ้ามันมีการเบรกโซนนี้เกิดขึ้นนะครับ เราจะ sell อ่าแล้วมันก็เกิดขึ้นจริง ๆ ด้วยเห็นไหมครับ ตรงนี้ stop loss ของเราคือหางของ seller ตรงนี้นั่นเองนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สองพัน จุด นี่คือ swing trade setup ของเราเนาะดูดีๆนะครับเขาเคลียร์ออเดอร์จริงๆไหม ถ้าไม่เคลียร์เราอย่าเพิ่งเอานะครับ stop loss ก็คือโมเดลนี้นะครับจะช่วยให้เราเข้าออเดอร์ได้แม่นมากเลย ทีนี้ดูครับ พอเขาเบรก สอง เจ็ดศูนย์ห้า ลงมาได้แล้วเรา sell ลงมาใช่ไหมครับ เป้าหมายของเรานะครับ เอาแบบง่ายๆเลยนะนะครับ เป้าหมายของเราคือ A B C เล็กใช่ไหม A B C เล็กเริ่มต้นตั้งแต่ตรงนี้ครับเนาะ A B C นะเอาจุดนี้เป็น T P นะครับ ดูครับ เราจะได้โมเดล เราจะได้ R R ประมาณนี้นะครับ สองพัน จุดเนาะ ถ้าเราเอา R R สิบสอง นะครับ เราจะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ สี่พัน จุดใช่ไหมนี่ก็จะอยู่แถวนี้นะครับ เอา B เล็กเป็นเป้าหมายนะครับ เราจะได้ low ตรงนี้ แล้วมันจะได้ประมาณ เก้าพันสามร้อย จุดนะครับ ก็คือประมาณ เก้าร้อยสามสิบ pips ตรงนี้ก็คือ R R ประมาณ สี่จุดหก นะครับ ที่เราสามารถเก็บ T P ตรงนี้ได้เป็น swing trade นะครับ swing trade ตลอดเลย ถ้าเราอยู่ใน time frame สูงแบบนี้ครับ ดูครับ มันไม่ดีเลยเหรอครับ ที่เราใช้โมเดล E B P นี้เป็นตัว confirm นะครับนะเราจะได้ไม่ต้องปวดหัว เราจะได้เข้าออเดอร์ได้แม่นขึ้นนะครับ แล้วกระเป๋าตังค์คุณจะเพิ่มขึ้นด้วย นี่ก็คือ Trade Setup ของ E B P นะครับ พฤติกรรมนี้นะครับเราเห็นในทองคำบ่อยมากๆเลยก่อนที่ราคาจะขึ้นไป all time high อะไรประมาณนี้นะครับ สิ่งที่เราจะต้อง confirm นะ เราต้อง confirm ด้วยว่า seller สุดท้ายของเขาอะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย สมมติถ้ามันมี seller สุดท้ายปล่อยราคาหางอยู่ตรงนี้นะครับ แสดงว่าไม่ช้าก็เร็วครับ ราคาจะอาจจะหมุนเวียนกลับมาแล้วก็มาปิดอยู่ที่ราคานี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าราคาไม่มีการเคลียร์ออเดอร์ได้ แต่ราคาก็ยังขึ้นต่อได้อีกนะครับ อย่างนี้เนาะนะครับ แล้วเขาลงมาแล้วเขาสร้างแล้วเขาสร้าง bearish momentum ได้อีกรอบหนึ่งในโซนนี้นะครับ เราจะเอาโซนนี้เป็นตัวยึดเลย ถูกไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเราซูมเข้าไปดูครับว่าทำไมราคาถึงขึ้นได้ขนาดนี้ ดูครับ ราคาเคลียร์ออเดอร์จากข้างล่างได้แล้ว ตรงนี้ถูก liquidity เคลียร์แล้ว อ่า โอเค ถูกต้องนะครับ ถ้าเราดูใน order flow นะครับ เราจะเห็นว่ามันมี unfinished business ติดอยู่ข้างล่างนี้นะครับ แสดงว่าตรงเนี้ย something มันยังไม่จบนะครับ ถ้ามี unfinished business ติดอยู่อย่างนี้ แสดงว่า low ตรงเนี้ยก็น่าจะถูกปิดได้ในอนาคต แต่ตอนนี้ราคามันขึ้นไปแล้วไงครับ ดูครับเขาเคลียร์ low ได้แล้ว เขาปิดอยู่ที่โซนนี้ได้สำเร็จนะครับ ทุกอย่างเลยที่อยู่เหนือข้างบนนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณราคา สามศูนย์หนึ่งสอง เนาะครับ เป็น up trend เป็นการ buy เกิดขึ้นนะครับ แสดงว่าเขาเคลียร์เรียบร้อยแล้ว แล้วเขาก็พร้อมที่จะขึ้นไปนะครับ เห็นไหมโมเดลนี้นะครับใช้ได้ขาขึ้นใช้ได้ตอนขาลงด้วย มองดูดีๆครับว่าราคามันมีพฤติกรรมแบบไหนเกิดขึ้นนะครับ ถ้าราคาอันนี้เป็นระบบป้องกันตัวด้วยนะครับ ถ้าเราพยายามที่จะ sell ทองคำไว้ตอนที่ราคามันกำลังดีดขึ้นนะครับ คุณลองดูครับ ถ้าคุณ sell ตรงนี้เนาะ คุณเคลียร์ออเดอร์ถึงมันจะเคลียร์ high ได้ตรงนี้แล้วนะครับ แต่มันไม่สามารถที่จะเคลียร์ Open Price ตรงนี้ได้เลย คุณ sell ตรงนี้ไม่ได้ คือเราไม่สามารถที่จะ sell ในระยะยาวตรงนี้ได้ครับ เพราะว่าราคามันขึ้นแรงขนาดนี้ แล้วมันไม่ได้เคลียร์ Open Price เลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นระบบป้องกันตัวด้วยนะครับ ไม่ให้เราเข้าผิดทิศทางนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับนะ ถึงมันจะมีการพักตัวเล็กๆ น้อยๆ เกิดขึ้นนะครับ แต่ Open Price ตรงนี้ก็ไม่มีการทำลายเกิดขึ้น เห็นไหมครับ ราคาก็ลงยากมาก ตรงนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหมครับ ราคาก็ลงยาก เห็นไหมครับ ตรงนี้ อ่า อันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับว่ามันลงยากขนาดไหน ทีนี้พอราคาขึ้นไป all time high ได้เนาะเห็นไหมครับ พฤติกรรมตรงนี้เนาะราคาย่อตัวแป๊บเดียวนะครับเขาเคลียร์ low ได้เขาปิด high ได้นะครับเนาะราคามีพฤติกรรมพักตัวแป๊บหนึ่งแล้วก็มีแรง buy เข้ามาในราคาทองคำด้วย เห็นไหมครับว่าราคาจะชอบลงไปถึง FVG ได้นะครับเพราะว่าโซนเนี้ยเป็นโซนที่มี liquidity มากที่สุดด้วยอ่านะครับพวก imbalance นะครับพวก stack imbalance พวกแบบ buyer ที่เขาอัดราคาไว้นะครับเขาก็เขาก็มีจุดประสงค์เหมือนกันที่จะป้องกัน position ตัวเองไว้ในโซน FVG พวกนี้ แล้วราคาก็ขึ้นมา all time high ได้จริงๆนะครับด้วยราคาจิตวิทยา สามพันห้าร้อย นะครับตรงนี้แล้วก็มีการเคลียร์ออเดอร์ของการของ seller เกิดขึ้นนะครับเห็นไหมครับว่า buyer ถูกทำลายนะครับนี่เห็นไหมเขาเก็บ liquidity ได้ที่ all time high ได้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีการเคลียร์ออเดอร์ลงมาต่ำกว่าคือทุกอย่างเลยที่ปิดอยู่ข้างล่างนี้นะครับจะเป็นการ sell เกิดขึ้น นี่คือใน time frame สี่ ชั่วโมงนะนะครับสี่ชั่วโมงต่อไปราคาลงมาใต้ สาม สี่ ห้าสิบหก ได้จริงๆครับแล้วเราก็ sell ลงมาได้ อันนี้คือการ sell ที่ safe มากๆ เพราะว่ามันเคลียร์ข้างบนได้เรียบร้อยแล้วนะครับ checklist ของเราบอกว่าโอเค price action เรียบร้อยนะครับระบบ EBP ของเราทำงานได้ดีมากใน all time high ของทองคำในโมเดลนี้ด้วยนะครับเอาละครับ ชอบในเทคนิคนี้ไหมนะครับเคยได้ยินไหมนะครับเคยไปเรียนที่ไหนมาหรือเปล่านะครับเล่าให้สู่กันฟังด้วยแล้วมาแชร์ไอเดียด้วยนะครับว่ามัน work หรือเปล่านะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ให้กำลังใจเราด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเราไปแล้วก็ติดตามเราใน Discord แล้วก็เข้ามาชมเราใน Live Session ด้วย ผมจะมีสัมมนาอยู่ที่กทมเดือนหน้าวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะครับ ถ้าใครสนใจในเรื่อง price action ใครสนใจในการเทรด order flow footprint นะครับสามารถเข้ามาแจมกับเราได้เลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ ผม Trader Mait เอ็น เอ็กซ์ ไอ เจอกันในคลิปหน้าแน่นอนครับ สวัสดี